นี่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พี่เขียวกับช่างป้อมนะคะ
แต่มันหมด
จะลงบ่อโชว์บ้างนะ ตามคำเรียกร้องของพี่ยิ้มพี่ชาติ อืม อืม โอ้ย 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 สุดยอด
พอพอเดี๋ยวสูบทะลุ
มีปังปังด้วยอ่ะ โอ้ย เอ้ย จี๊ดว่ะ
ฝากได้เจาะรูไว้ไหม
ยังไม่เจาะ
มันดูดฟอ
เออรอด
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ฮือฮืออะไรกัน
ได้ได้
จะขอหยอดเหรียญอีสรเดชนะคะ ยุทธ โอเคไหมคะ
ได้อยู่
ฮือฮือ
เฮ้ยคือ channel
เอาละดูสองคนนั้นนะคะ ยังซุกซน
ไปแล้วคนเงี้ยรถกับยิ้มแย้มแจ่มใส
ซุกซนไม่หายดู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 
ไปเลย
อ่าดูสิคะว่าพวกเขาจะทำอะไรกัน
ไม่ใช่ เวลาพี่อุ๊ดเฉียงปุ๊บเนี่ย น้ำมันปั๊มติ๊กมีถังน้ำมันเฉียงปุ๊บน้ำมันมันก็ตก
เขาสองคนจะทำอะไรกันนะคะทุกคน
ไปเลยไปเลย โน่นเลยโน่นเลย
ตามไปดูค่ะ
ลงขวาไปหน่อย
เหยียบให้จมเลย
กดให้เม็ดกดให้เม็ด
เออเออ
เอองั้น
เออ มันต้องอารมณ์นั้นแหละ
พอแล้ว เออ เออ
เฮ้ย ว้า
พอช่วงเนินเนี่ยนะมันต้องทำไงนะ
ทำก้นหอย
เราใส่เล็กอินดิโกไลเตอร์ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอะไรกระโดดรถเต้นอะไรคะอะไรคะ
จะให้ขึ้นอ่ะ
อะไรคะ
มันต้องมันต้องปั๊มมันวอด
สุดยอดไม่ขึ้นก็เอาไม่ขึ้น
อืม
โอ้อายอีดำที่บ้านอายแน่
เสียงมันเสียงมันดังเงี้ยนเงี้ยนยังไง
มันวอด เสียงมันออกมานะ
เฮ้ย มันออกเหมือนพิชาติเลยคนเงี้ยนรถไอ้เงี้ย
เออเงี้ยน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 
นั่นอย่างเดียว
เฮ้ยมันขึ้นได้อ่ะอ่ะอ่ะมันขึ้นได้อ่ะ
ขึ้นได้ดิ
ได้น้ำมันไม่เต็มต้องเต็มน้ำปื๊ดเลยนะ
รถดีรถดี รถดีนะรถดี
ถังเวลามันเอียงแล้วปั๊มติ๊กมันยิงตรงอย่างนี้ไง
อ๋อมันก็เลยขาด
ปั๊มติ๊กอยู่ตรงเนี้ยพอเราขึ้นสี่สิบห้าปุ๊บเนี่ยถังมันเฉียงนี้ละ
ขาด
แล้วปั๊มติ๊กมันก็ไปเฉียงตามถังหรอกไหมมันต้องทำก้นหอยไว้
ต้นหอยคือ
เอาไหลกลับมามาลงไว้ตรงปั๊มติ๊ก
การกลับไง การกลับ
เข้าใจยัง
เพราะว่าไม่งั้นช่วงเนินเนี่ยไม่ได้
เป็นไงดูไว้ดูแล้วจำ
อืม เอาเอาไหลกลับของรางหัวฉีดอะใช่ไหม
ดูแล้วจำ
ไหลกลับอะ
ถ้าขึ้นไม่ได้กูว่าคนเงี้ยรถถมถุยแน่
มาต่อท่อลงไว้ตรง
พี่ชาติ
ไม่ต้องหงอย
พอไหลกลับมันจะวนของมันเอง
ลองกลับลองกลับไปว่า
ไป
เออขึ้นได้
ขับคนเดียวไปขับคนเดียวขับคนเดียว
ขึ้นได้
อ่า
พี่ชาติไปเลยพี่ชาติไปเลย
เส้นไหนเส้นเดิมมาละ
ขึ้นได้
เส้นไหลกลับมันเส้นเดิมมัน
คนเงี้ยรถจะเอาไงดี
เอามารวมกับปั๊มติ๊ก
เดี๋ยวดูอ้าวดูไปเอามาไปเอามา
อ่า อ่า
เจาะลง
อ๋อแยกไม่ทัน
เอาละคะตอนนี้พี่ชาติขับบ้างนะคะ ดูแกจะเลือกลายไหนนะคะ ลายย้อนลายย้อน พี่ชาติย้อนนะคะ ย้อนลาย
เลย
ลงลายเดียวกับพี่เบี้ยน
เออเหยียบไปทะลุเหล็กเลย
อื
ข้ามไปอีกแล้วข้ามอีกแล้ว
ม
หมดเลยหมดเลย หมดแล้ว ตายหมดเลยหมดแล้วรถอะหมดแล้วอีก อีกอีก
ผมว่าดับในน้ำนี่แหละ ทำไมมันเรียกรอบแค่ดับในน้ำนี่แหละ
ปั๊มมา
เรียกรอบไปเลย
เรียก
พี่ชาติเรียกรอบแปลกๆนะ
ขับรถแปลกๆกันเราเนี่ย อาค่าซ่อมให้เขาด้วย
ไปเดี๋ยวไปลายโน้นก่อน
ไป
เดี๋ยวมันมืดจะก่อน
เอาละค่ะตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนบ่อนะคะ ไปอีกจุดหนึ่งนะคะของสนาม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่า อีกจุดหนึ่งเป็นยังไงนะคะตอนนี้ ทุกคน มันมากตอนนี้ สรเดชสุดเสียงมากค่ะ ตอนนี้พี่มดอยู่บนรถพี่เบียนแล้วค่ะตอนนี้ เฮ้ย พี่เขียวพาลงบ่อ ลงไปแล้ว
เออ เออไม่ทราบว่าไปดำนาที่ไหนกันมาครับผม
สุดยอด
โอ้โห
ว้า โอ้ยกี่คน
หลบไม่ถูกเลย
รถไหนวะ
โอเครอดชีวิตมาได้ อันนี้นะคะทุกคนเรามาลายนี้นะคะ
โอ้ยใหญ่
หลุมลึกมากแล้วก็ดินนิ่มนะคะ เอาละได้ได้ได้ โอ้ยยอดสุดยอด โอ้ยเรามาดูแดงสะอื้นนะคะสรเดช แผงฤทธิ์ ลงแล้วค่ะลงแล้ว เดี๋ยวดูเขาซัดขึ้นมานะคะ เฮ้ย โอ้โห เวอร์ชั่น เบี้ยนกระบะซิ่งนะคะ
เลยเลย
ดูลายง่ายนะ มองทะลุหลังคาขึ้นไป
อ๋อมันใช้อย่างนี้
เบี้ยนกระบะซิ่งมาแล้วค่ะ
โอเค
อืม ตอนนี้พี่ยิ้มรู้สึกมันเขี้ยวนะคะ
ถอยหลังก่อน
รู้สึกมันเขี้ยว
หยอดเหรียญอีกแล้วโอ้ยแลกเหรียญมาเยอะจังเลย
แหม
ไปทางไหนอะฮะ
แหม ไม่พังไม่เลิกลักษณะ
กลับลำกลับลำ
ลำหน่อยเยี่ยม
กลับ ยังไงวะเนี่ย
มา มานี่เลย
ไอ้รุ่นนี้มันมีตะขบเข้ามาในรถด้วยอะ
นี่นี่
เฮ้ย
โอ๊ย
เอาหน้าไปล้อหลังไปฮะ
หิวเปล่า
ใกล้ชิด ใกล้ชิด
ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ
ใกล้ชิด
หนีบไหม
มาแล้วค่ะมาแล้วขับโดยพี่ยิ้มนะคะ
นะอยู่
เบี้ยนกระบะซิ่งวันนี้
ไปยูเทิร์นก่อนปั๊มปตทที่เปิดใหม่
โอ้ยดูไอ้เยี่ยมพอ
เออเหมือนเมียแคทเลย โอเคโอเค
ซอยร้อยสามหกครับ
ไม่ง่วงนะไม่ง่วงนะ
หัวหินร้อยสามหก
ไม่น่าง่วงไม่ง่วงไม่ง่วงแน่
เอ๋หน้านิ่งมากหน้านิ่ง
ไปอ่ะ
ตาบอดนะตาบอด ตานี้บอด
โอ้ยตายแล้วพี่มด โอ้ยแรงดีจริงๆเลยคันนี้
เป็นไงคะ
ใช้ได้ครับ
อืม
ยกนิ้วโป้งให้เลยกับ
อื
คาริเบียน
ม อืม
อะไรนะราฟาเอลนาดาวคันนี้ จำชื่อได้จำชื่อได้ เอาคิวต่อไปเอาเงี้ยอีกแล้วอ่ะ
ก็จะเดินขึ้น
อ่าอย่าให้เห็นเบิ้ลนะ
เออ
มาแล้วค่ะพี่ชาติขับมาริโอนะคะ
มา
ลงบอ
เลย
พี่ยิ้มบอกลายดูพี่ยิ้มบอกลาย
เอา สอง
พูดพูด
เอาเอา
ถอยถอยเอาไว้เอาไว้
เอาแล้ว
ฮะ
ตั้งหลักไหมตั้งหลักไหม
ยังยังยัง
เฮ้ย
โอ้ย
เอาแล้ว
อ่าก็พาขึ้นจนได้นะคะ
เกือบอายแล้วไหมล่ะเกือบอายแล้วไหมล่ะ
ไม่เมื่อกี้หยอกเล่นนะเมื่อกี้หยอกเล่นคือง่ายๆมันก็เลยดูง่ายไง
เอ๊
ไอ้สองวินนั่นนับไหม
ฮะ
ไอ้สองวินน่ะ ก็หยอก
หลอกหลอก
อ๋อหยอกเหมือนกัน
เมื่อกี้เปิดแอร์ด้วยใช่ไหม
เปิดแอร์พี่
เปิดแอร์ด้วย
เพราะเปิดแอร์ไม่ขึ้น
อ๋อ
ปิดแอร์ขึ้น
ปิดแอร์
ต้องบอกว่าสูงมาก
อ๋อเมื่อกี้ขุดไว้เผื่อคันหลังมาจะได้ขึ้นไม่ได้
แหมไม่มีคันหลังแล้วคุณ
กี่โมง
ขุด
โอ้มันขุดแป๊บเดียวลึกเลยเว้ย
เมื่อกี้ไม่เห็นช่างป้อมยืนเชียร์โอ้ไม่สับสองขึ้นมาเลย
เออ
กระแทกฟาดฟาดฟาดกันมาเลยนะ
หมันเขี้ยว
ขัดใจขัดใจ
หมันเขี้ยว
ตัดใจเหลือเกินอ่ะ
ขัดใจ
โอเคมืด
มืดพอ
ไป
วันนี้
โอเค เป็นไงบ้างคะ
แล้วเดี๋ยวไปไหนเนี่ย
สนุกครับพี่มดครับ
ไปที่ไหน นา
ขอบพระคุณ
อืม
ลีหรือไหน
มากครับ ขอบพระคุณมากที่ให้หยอดเหรียญนะฮะ
บ้าน เขาเต็มใช่ไหม
วันนี้เราหยอดไปกี่บาทวะ
เอออุทยานใช่ไหม
ขอบคุณครับ
<laughs> วันนี้หยอดไปกี่บาท
ค่า ค่าน้ำมันก็ประมาณสามพัน
ข้างหน้าดิ
สามพันแต่เรา
ทางที่ว่าเข้าก่อน
เดี๋ยวจ่ายวันที่พี่หรือพี่เป็นคนเคลียร์พี่มด
จ่ายประมาณ อ๋อได้ได้ได้
โอ้ย
สามพันจ่ายมา
ได้
โอเคครับ
โอเคโอเ
หยอดสาม
ขอบคุณพี่ขอบคุณมาก
ค ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่มดครับ
ค่ะ
นี่ขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณขอบคุณ
ครับครับ
คร
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ับ
นี
เดินทางปลอด่ภัยครับผม
สะใจ
เดี๋ยวพี่ไม่ได้ทำอะไร
โอเคค่ะ
โอเคไปพักผ่อน
สะใจกันไปนะคะทุกคนนะคะ
ไปพักผ่อนเตรียมเสบียง